นะครับเพิ่มเส้นแนวโน้ม นะครับพอกดไปนะครับให้คุณเลือกอันที่มันเป็นเส้นตรงนะครับ นะแล้วก็ จุดตัดแกน นะจุดตัดแกนเนี่ยเรารู้ว่าถ้า เราไว้ตรงกลางมุมจะเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นจุดตัดกลางเราเส้นเลยเป็นศูนย์ นะครับแล้วเลือกอีก option หนึ่งนะครับเส้นตรงนะครับจุดตัดแกนเลือกเป็นศูนย์ นะแล้วก็ให้ อะไรนะให้แสดงสมการ นะพอกดแสดงสมการปุ๊บนะครับข้างๆเส้นมันจะขึ้นมาว่า y เท่ากับ สองจุดห้า x บวก ศูนย์ นะมันไม่บวกนะถ้าศูนย์มันก็ไม่บวกมันก็จะเป็น y เท่ากับ สองจุดห้า x นะครับ สองจุดห้า นี่คืออะไรครับ ก็คือ slope ของกราฟนะฮะก็คือ xj ส่วน theta นั่นเองนะครับเอาตรงนี้มายัดตรงนี้นะครับ นะนั้นคุณทำทำนองเดียวกันนะครับคุณก็จะมีอีก ที่ yj เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบมิล นะครับ yj เท่ากับสองร้อยสิบห้าอะไรเงี้ยนะครับ งั้นคุณก็เอา slope ของกราฟมาใส่ตรงนี้ทั้งหมด
กราฟคงจะยุ่งน่าดู
งั้นสรุปคุณต้องพลอตกี่กราฟครับ
อ่า
กราฟเดียวห้าเส้น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีแกนอยู่ชุดเดียวนะครับมีเส้นกราฟนะอยู่ห้าเส้น นะครับก็จะมีค่า นะ xj ส่วน theta นะครับห้าอันนะครับ ถามว่าเส้นแนวโน้มกับถ้าเกิดคุณเอา
จนถึงวงใจสมอง ลากโป๊ะเรา
นะครับถามว่า นะถ้าเส้นแนวโน้มนะครับเปรียบว่าถ้าเกิด คุณเอาระยะนี้นะครับ หารระยะนี้ ต่างกันยังไงครับ
ไม่ต่าง
ถ้าเกิดคุณเอา xj ของจุดใดจุดหนึ่ง นะครับกับอีกจุดหนึ่งนะครับเอาสองจุดนะครับอันนี้จะเป็น slope ของ การตีเส้นระหว่างสองจุดนะครับ แต่นะครับ ของจริงนะครับเวลาคุณวัดคุณวัดกี่ค่าครับหนึ่ง สอง สาม สี่วัดทั้งหมดเจ็ดค่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันอาจจะมีเพี้ยนบ้างนะครับคือคุณเอาไม้บรรทัดมา แล้ว ทั้งเจ็ดเส้นมันไม่ได้อยู่ในบนเส้นตรงเส้นเดียวกันนะครับและการหาเส้นแนวโน้มก็คือ คุณเฉลี่ยของทั้งเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณใช้ Excel และหาเส้นแนวโน้มนี้จะได้ที่มันดีกว่าก็คือ เฉลี่ยทั้งเจ็ดเส้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณวัดแค่สองจุดก็คือสองเส้นนะครับหรือคุณก็กะเล็งเอาเองก็ได้นะครับเล็ง เอาให้มันกลางของโดยประมาณนะครับถ้าเอาแบบทำแบบใช้มือนะก็ขีดไปแล้วก็วัดมานะครับก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้ Excel จะเป๊ะกว่านะครับคุณก็มาเป็นตัวนี้ อันนี้เมื่อกี้นะครับคุณจะหา เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยคุณต้องแปลง องศาเป็นเรเดียนทำไง
นี่รออยู่
นะครับ มิลลิเมตร ต่อ ดีกรี นะแปลงเป็น มิลลิเมตร
เรเดียน
ต่อ เรเดียน นะครับ อย่างที่บอกนะครับ สามร้อยหกสิบองศาทำไงครับ อะไรนะสามร้อยหกสิบองศา แล้วกับสองพาย นะฮะนั้น
เรเดียนเรเดียน คูณ
นะครับแปลงองศานะครับ หนึ่งดีกรีเท่ากับเท่าไหร่
สามร้อยสอง
สองพาย หาร
สามหกศูนย์
สามสิบ นะ
โอ้ยล้วน
เรเดียน
สามร้อยแปดสิบ
ใช่ไหม เดี๋ยวเอาใหม่ นะครับ นะสามร้อยสิบดีกรีเท่ากับสองพายเรเดียน เพราะฉะนั้นหนึ่งดีกรีก็คือ ย้ายข้าง ก็เป็น สองพายส่วน สามร้อยหกสิบนะครับงั้นเอาอันนี้เข้าไปแทน
อ่า
นะครับ มิลลิเมตรเหมือนเดิม นะดีกรีหนึ่งดีกรีคือเท่าไหร่ สองพายส่วน
สามร้อยสิบ
สามร้อยหกสิบเรเดียน นะครับดังนั้นมันก็คือ หนึ่งหารด้วย สองพายส่วนสามร้อยหกสิบ นะถ้าหารของหารให้ทำไงครับ
สามร้อยหกสิบส่วนสองพัน
นะไอตัวหารของหารก็กลายเป็นคูณ
ครับ
ก็เป็นสามร้อยหกสิบส่วน สองพาย มิลลิเมตรส่วน เรเดียนนะครับงั้นใน Excel ของคุณ ช่องนี้ก็คือเอา ไอช่องนี้ นะแล้วคูณด้วย สามร้อยหกสิบแล้วก็หารด้วย พาย นะพายของใน Excel ก็คือ พี ไอ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะ หารออกมาครับหรือจะไม่ได้ก็ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง ก็ได้นะครับ นะคุณก็ได้เป็น
ยากแน่นอนเนอะ
ช่องที่คอลัมน์ที่สี่
อ่า
นะคอลัมน์ที่ห้าหาไงครับ
อ่า
หารด้วยสองพัน
อ๋อใช่ หารได้สองพาย หารได้สองแล้วก็หารได้พาย นะหรือจะ คูณด้วยสามร้อยหกสิบหารด้วยวงเล็บเปิดสองคูณ พายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับหารสองทีก็ได้หรือจะหารแล้ววงเล็บแล้วอยู่คูณอยู่ข้างในก็ได้นะครับ ไหนละนะครับหา จี เอ็ม หาไงครับ สมการ
โอ้แม่เจ้า
โอ จี ลบโอ บี บวก
โอ้ยทำไมแบบมันยากกว่าที่เคยเป็น
มันจะ
ไปไปทำไมต้องวงเล็บไปด้วย
G X G หารทีต้า
จี เอ็ม ก็คือ ดับเบิลยู เจ ส่วน W นะแล้วก็คูณด้วย
เอ็กเจ
ไอ้ตัวนี้ เห็นไหมฮะ ดับเบิลยู เจ ส่วน W ก็ไปหาจากไหน หาจาก ในตารางสองจุดเอ๊ะ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ นะก็เอา ดับเบิลยู เจ หารด้วย W นะครับเป็นตัวนี้ งั้นอันนี้เราก็ copy เซลล์ลงมาได้ทั้งห้าอัน
จะมีเมตรดีกรีนะเอาแต่ slope มันไป
อันนี้
คอลัมน์ที่สาม
อันนี้ใช่ไหม
สับที่สาม
อันนี้ก็คือเอา W ส่วน ดับเบิลยู เจ ซึ่งอันนี้ค่าคงที่
คอลัมน์ที่สาม นั่นแหละครับเอาแต่ตัว
อันนี้
slope ใช่ไหมไม่ต้องแทนค่า x ไป
ไม่ต้องก็คืออันเนี้ยมันออกมาเท่าไหร่นะอันนี้
เอาแต่ slope
สองจุดห้า x เอา สองจุดห้า อย่างเดียว
เอาแต่ slope
ไปใส่นะเอาแต่ slope นะครับ นะอันนี้ก็เอา ดับเบิลยู เจ W ส่วน ดับเบิลยู เจ ดับเบิลยู เจ ส่วน W อันนี้ค่าคงที่ใช่ไหมแล้วก็คูณด้วย ไอ้เซลล์ที่อยู่ข้างหน้ามันนะของทั้งห้าอัน นะ เสร็จแล้ว จี เอ็ม เสร็จแล้ว อีกสองช่องจะจบแล้วนะครับ
จี เอ็ม
ถามถาม
จี เอ็ม ยังไงครับ จี เอ็ม
จี เอ็ม ก็ตามสูตรเมื่อกี้นะฮะสูตรสมการ อะไรนะ
ดีกว่า
สมการ สามจุดสอง ไอ้ สามจุดสาม นะฮะ ก็คือ จี เอ็ม เท่ากับ ดับเบิลยู เจ ส่วน W นะซึ่งอันนี้คงที่อยู่แล้วขึ้นอยู่กับน้ำหนักโป๊กกับน้ำหนักเอ้น้ำหนักจ็อกกี้กับน้ำหนักทั้งหมด นะ เอ็กซ์ เจ ส่วน theta ก็คือ slope ของกราฟที่เราเปลี่ยนหน่วยเป็นเรเดียนแล้ว
เป็นเรเดียนนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรเดียนนะฮะ นะพอได้ฉันได้ จี เอ็ม แล้วนะครับ ช่องต่อไปคือ บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม ก็ไม่ยากนะฮะ บี เอ็ม ก็เอา โอ จี ลบ โอ บี บวก จี เอ็ม
โอ
โอ จีลบ
โอจี
โอบี บวก จี เอ็ม โอ บี หายาก เอ๊ะ โอ จี หาไงครับ โอ จี ก็ช่องนี้ใช่ไหมฮะ
G ช่องแรก
ช่องนี้นะครับเข้ามา โอ บี นะครับ
O B
โอ บี จาก เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ
วัด
มีวันละหารสองนะครับเพราะฉะนั้นสองอันนี้ โอ จี คือเอาช่องนี้นะ โอ บี นี่ค่าคงที่นะ จี เอ็ม ก็คือของช่องนี้เห็นไหมฮะ แล้วหา บี เอ็ม ได้ สุดท้ายหา บี จี
ยากยากยาก
B M ลบ G M
บี จี ก็คือ
เอ็กเจ
บี เอ็ม ลบ จี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม ก็ช่องนี้ แล้ว จี เอ็ม ช่องไหนก็ช่องนี้
ข้างหน้า
นะ
ลบกัน
ก็ได้มาแล้วนะครับงั้นเราครบ เจ็ดจุดสาม แล้วนะครับนะที่เราต้องเปรียบเทียบเมื่อกี้คือเปรียบเทียบจุด metacenter ของวิธีทดลองวิธีทดลองก็คือตรงนี้นะครับกับวิธีทฤษฎีก็คือเมื่อกี้นะฮะ จี เอ็ม เท่ากับเท่าไหร่ไอ้โทษ บี เอ็ม เท่ากับ
I หาร volume
I ส่วน volume
แล้วพอกราฟเทียบกัน
นะครับ นะฮะก็คือพอดกราฟอันนี้เทียบกับตรงนี้นะพอดยังไงครับนะตกลงแบบนี้มีสองกราฟนะครับ
ว้ายยากจังวะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับนะครับ บี เอ็ม ของการทดลองก็คือ บี จี ที่ทำให้ Data X J ส่วน Delta เป็นศูนย์นะครับทำไมถึง X J ส่วน Delta เป็นศูนย์นะครับ บี เอ็ม ก็คือจุดที่นะครับมันเป็น neutral เมื่อกี้นะครับก็คือคุณหมุน